โอ้ไปอย่างจะนับเลยเนาะ ไปเสนเส้นนะ40 เส้นบ่ บ่ เออ คุณบุญพูดเฮ้ยเนี่ยเป็นโครงการ สร้างรั้วปฏิบัติธรรม ชาวบ้านอาวอก ชาวบ้าน สุขสำราญมาร่วม สร้างรั้ว เพื่อเป็นกำแพงบุญ กำแพงกุศล ในวันที่ 6 เป็นลงบวงสรวง และวันนี้วันที่ 9 เมษายนพุทธศักราช 2554 และทำมาแต่วันที่ 8 วันที่ 9 แล้วก็วันที่ 10 ซึ่งชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ขุดหลุม บางคนก็ขุดหลุม บางคนก็วัดระดับ บางคนก็ผสมปูน ช่วงนี้เป็นช่วงของ การขุดหลุมเพื่อ เทเสาให้เกิดความมั่นคง เสารั้ว ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันอย่าง เต็มที่ เต็มที่
ไอ้มัม แค่ขนาดแค่บอดีมั้ง
บ่ ให้ดิงไปมองวานอมองหา วานอให้ดิง มองหา มองไปมองชิมหน้ามองชิมหน้า ชิมหน้าฮะ
ชนดองคูดองเองเจ้านาก็
บ่ เอาแล้วก็ให้จำอีกละไว้เด้ให้อีกละไว้ให้จำเสมอบื้อ โน ไป
กล้วย
แกจำไว้แค่เนยกละไว้ บ่ว้า บ่